จุดแข็ง สิบสอง ราศีสัมภาษณ์งานยังไงให้ผ่านฉลุย เพื่อนๆพร้อมที่จะสัมภาษณ์งานกันแล้วหรือยังเอ่ยนะครับ ใครที่กำลังมองหางานที่ใช่มาเพิ่มโอกาสดีๆ ด้วยการเตรียมพร้อมให้เป๊ะไม่โป๊ะ present จุดแข็งเสริมดวงให้ตัวเอง รับรองว่างานที่ตรงใจแบบนี้ไม่หลุดมือไปแน่นอน ราศีเมษ สิ่งที่ดีมากสำหรับชาวราศีเมษคือการเป็นคนที่คิดบวก เป็นข้อดีที่จะทำให้มองไปข้างหน้า โดยไม่ฝังใจกับอดีต แสดงจุดแข็งด้วยการพูดตรงๆอย่างจริงใจ ฟาดให้เต็มที่ ถามปุ๊บ ตอบปั๊บ รับรองว่างานที่ใช่ไม่ไปไหนชัวร์ ราศีพฤษภ จุดแข็งของราศีนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจ พยายามมาพร้อมกับ skill พิเศษสุดว้าวนำประสบการณ์อันโชกโชนแบบนักสู้ชีวิตมาใช้ในการสัมภาษณ์งาน และเขาจะเห็นในความพยายามที่มีแต่ปังและมีแต่ความเลิศ ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเก่งและทำได้ทุกอย่าง เรียนรู้ไวแถมยังมีความรวดเร็วอีกด้วย อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนทั่วไป แต่ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แบบนี้ ความเรียนรู้เร็ว กระชับ ฉับไว หลายๆบริษัทต้องมีทำให้เต็มที่รับรองไม่มีพลาด ราศีกรกฎ ความ friendly เป็นมิตรพิชิตใจ เอช อาร์ อย่างแน่นอน เพราะจะทำให้ทีมมีความ relax ในการทำงาน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ถ้ามีคนร่าเริงสดใสสักคนในทีม งานหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่น happy viral ตัวแม่มาแล้วจ้า ราศีสิงห์ จุดแข็งของราศีนี้คือมีความแข็งแกร่งดุดัน มีความรับผิดชอบสูง เป็นผู้นำได้ทุกสถานการณ์ ทุกบริษัทมักจะหาผู้นำดีๆ เจ๋งๆสักคน ชาวราศีสิงห์จึงดึงดูดความเป็นผู้นำได้ดี เห็นปุ๊บ ว้าวปั๊บ คนนี้แหละที่จะพาทีมประสบความสำเร็จราศีกัน ชาวราศีกันเป็นคนที่คาดเดาอนาคตได้ดี วางแผนและเตรียมการแบบเต็มระบบ มีความเนียบ ความสมบูรณ์แบบ งานเร่ง งานด่วนก็ไม่หวั่น ตอนสัมภาษณ์ถ้าพูดถึงการเตรียมการหรือการวางแผนแล้วก็ออร่าคนดวงดีจับไม่ปล่อย ราศีตุล ทักษะการสื่อสารยอดเยี่ยมต้องยกให้ราศีตุล เพราะคนต่างยอมรับและยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว แทนที่จะเน้นไปจุดที่แข็งให้ใช้วาจาหวานล้อม โน้มน้าวให้ เอช อาร์ เคลิ้ม พูดดี วางตัวดี งานนี้ไม่ไปไหนไกลชาวราศีตุลอย่างแน่นอน ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกมักจะสำรวจและสังเกตอะไรลึกซึ้งเป็นไปได้ให้ศึกษาข้อมูลบริษัทให้เต็มคาราเบล สัมผัสทั้งทีจะได้ไม่ตายไม่ข้อมูลแน่นแบบเป๊ะ ไม่มีโป๊ะ แต่อย่าพูดแบบท่องสคริปต์มานะครับ เน้นพูดให้เป็นธรรมชาติ เหมือนไม่ได้ท่องมาจะดีที่สุด ราศีธนู จุดแข็งของราศีธนูคือความกระตือรือร้น passion สูง พร้อมสู้กับทุกปัญหาที่ขวางหน้า พูดถึงความสามารถในการลงมือทำ ทันทีก่อนที่หัวหน้าจะสั่ง ทำงานได้แบบไม่มีหัวข้อแก้ตัว หลังจากสัมภาษณ์เสร็จ รอรับข่าวดีได้เลยราศีมังกร การมีบุคลิกโดดเด่น เน้นมีออร่าจะทำให้ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ราศีมังกรสามารถทำได้ แถมเป็นที่ยอมรับอีกด้วย สร้างลุคให้น่าเชื่อถือ เดินเข้าบริษัทแบบสวยสับฉบับมิสแกรนด์ ทำให้เห็นถึงความสำคัญในภาพลักษณ์ งานนี้ตัวแม่มาแล้วจ้า ราศีกุม ราศีกุมไม่ใช่คนประเภทออกความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆแต่เป็นคนที่มีไอเดียแปลกใหม่สร้างสรรค์จินตนาการเลิศพร้อมต่อยอดให้งานปังฉุดไม่อยู่แนวโน้มโดยการ present ไอเดียเจ๋งๆใครๆก็อยากได้มาร่วมงานราศีมีน เวลาสัมภาษณ์ชาวราศีมีนต้องยิ้มหวานปากน้ำผึ้งและแสดงเสน่ห์ออกมามากกว่าปกติโดยรอยยิ้มหวานๆน่ารักสดใสจะทำให้ได้รับความต้อนรับเป็นอย่างดีมีความสามารถในการเข้าสังคมมากกว่าการทำงานเก่งแต่ข้อดีตรงนี้จะช่วยให้ได้งานปังๆอย่างแน่นอนเอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่าราศีใดนะครับคือบุคลิกดีโดดเด่นเน้นมีออร่าเดินเข้าบริษัทแบบสวยสับฉบับมิสแกนเอาละครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม